สวัสดีพี่น้อง สวัสดีอยู่ทั้งภูทั้งเขาพูดนะ บ้านคน พามาหาเก็บเห็ดหูหนูคือเก่าพี่น้องจ้ะ บ้านคน ขออยู่ทั้งเขา ไปพี่น้องไปหาเก็บเห็ดน้ำกันจ้ะ เห็ดหูหนู <coughs> หูหนูป่าธรรมชาติ มืดอึมครึมแท้ มืดคักมืดแน่เนาะ เป็นบดบดหนาว เป็นหนาวหนาวเลยบดบด พุ่นอยู่สูงสูงพุ่นเอาอะไรดอก อยู่สูงโพด เจ็บต่ำค่ะ โอ้โอ้โอ้สั้นสั้นสั้นคักสั้นแน่นี่ เออทางสั้นท่าน อืม อืมอืม พุ่นขึ้นถึงสูงพุ่น เอออยู่สูงโพด ย่างไปพุ่นพุ่น เป็น สั้นๆย่างไตยาก อุ๊บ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  มาเด้อพี่น้องเก็บเห็ด น้ำยายเม เห็ดหูหนู ออกน้ำขอนหน่อยๆ ย่างขึ้นไปเทิงพุ่นเลย ปาดแล้ว <laughs> ขอแน่นอนนี่แม่กระโพกกระโพกเนาะ <laughs> เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดนำยายแม่ เห็ดหูหนู ประเทศเยอรมัน มีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่น เม่นมาว่า เขาเจ้ากินเห็ด ป่วยตายซุปีอยู่ประเทศเพิ่นว่าซั่น เพิ่นว่าเนาะเพิ่นคอมเมนต์มา จักว่ากินเห็ดหยังเนาะเพิ่นหันบ่เว้าสู่ฟังเนาะเพิ่นหันเว้าว่าซ้ำนั่น ว่าจั่งใดคือรู้จักเห็ดกิน ต้องศึกษาแล้วพี่น้องอาเพิ่นอาจจะไปกินเห็ด แพ้เห็ดแพ้หยังก็ได้เนาะ ป่วยก็เลย ลางคนเขาเจ้าก็กินเห็ดอัน แพ้เห็ดเด้พี่น้องแต่เห็ดบางชนิดนี่ เขาเจ้าก็แพ้เด้ แต่เพิ่นเม่นมาเนาะเพิ่นว่าเขาเจ้ากินเห็ดป่วยตายซุปีอยู่ประเทศเพิ่นว่าซั่น ข้อยก็บ่รู้คือกัน <laughs> อาจจะไปกินเห็ดเบี้ยหรือเห็ดอิหยังล่ะหรือเห็ดจั่งใดล่ะก็บ่รู้แล้วเนาะ อันนี้เป็นเห็ดหูหนู กินได้พี่น้องบ่เบี้ยเห็ดหูหนูเนี่ยนะ มีกินมีขายทั่วประเทศ เย็นมือพี่น้อง เย็นเย็น เย็นมือเย็นมือ เดี๋ยวเราไปทั้งพุ่นก่อน โอ้ย มื้อนี้ถือกระตาหน่อยมาได้มื้อนี้ <laughs> ถือกระตาหน่อยมา อึ๊บ ตาน้อยได้เต็มกระตาน้อยก็ พอละ มาป่านี่ไกลบ้านนี่พี่น้อง ไกลไกลป่านี่ขับรถมา เป็นชั่วโมง มือกับสั่นพอมือ จ้ะ เอาจักแลมาทางไหน แม่เมียมือสั่น มันเย็นโพดเย็นโพดพี่น้องจ้ะ ใบไม้ปกระบุเลือกบ่เห็นฮอดดอกเห็ดที่ตอนนี้ ใบไม้กับดอกเห็ดก็คือกันละง่ายเนาะ ทั้งคุณก่อนมาเลย ปลาทางนี้มาปีละเทียมันไก่พี่น้องไก่คักทางนี้ ไม่ค่อยอยากมาเถอะมันไก่ ย่างของทางบนมันเป็นภูได้พี่น้องภูภูเขาสูงสูง ปลาเนี่ยมันปลาใหญ่ปลากว้างพร้อม เป็นภูเขาพุ่นบินไปเทิงพุ่นละ มือเย็น เย็นเย็นหนาวหนาว โอ้ดอก <laughs> สีขาวก็มี <laughs> กำลังออกใหม่ เพิ่นต้องสิออกก็มีตัวนี้ นี่ นั่น หัวตัวสิออก อืมยอมหมดละ เย็นมือพุ่นนะเพิ่นหัวตาสิออกพี่น้องหลายโพดพุ่น ปล่อยเพิ่นใบหลายอยู่นี่ อืม ไม่ในเก็บเอา อืม ดอกน้อยๆก็ปล่อยไว้ ว้าแต่บ่เห็นนางรม <laughs> ยังกัดเพิ่น จนมุนอุ้ยปุ้ย เห็ดนางรมพี่น้อง ว้า นางรมเอาก่อน เห็ดนางรมมันอ่อนอยู่ งาม นางลม ก็มีอีกเลยนะฮันในขอนใหม่ฮัน นี่เห็ดอิโมกิเถาละ มุงขังนี่ นางลมนี่แหละพี่น้องคุณนะเห็ดหูหนูพร้อม เดี๋ยวหูหนูก่อน อืม อ่านี่ยังกัดเพิ่น ออกอยู่ใต้หลืบคุณพี่น้อง คุณน่ะ คุณน่ะเห็ดนางรม เห็ดนางรมเป็นหนึ่ง มึงคุณหมุนออกมา โอ้คุณน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิดึงออกมาเบิ่งพี่น้อง อืมอ่อนอยู่ อืม อืม นี่เห็ดนางรมพร้อมมาที่นี่ โอ้ย มันออกอยู่ใต้ขอน คุณน่ะมันออกมาบ่ได้พี่น้องหลายอยู่ บอยเพิ่นซะได้เพิ่น เห็ดนางรมอ่อนๆเว้ย เบิ่งทางนั้นบ่มีบ่หั่น ออกขอนละดอกสองดอก ดื่มก่อน ปีนเขาพี่น้อง ปีนภูเขาน้ำยายแม่ หุ่น อืม นี่เห็ดนี่ โอ้ยอยู่ โอ้ มาเก็บเห็ดไก่ๆมันดอกน้อยก็ต้องได้เก็บพี่น้อง บักคาเฮาบ่ได้มาอีก เป็นปีหน้าพุ่นแล้วนี่ ว่ามันไก่เด้พี่น้องป่านี่ มันเป็นป่าเห็ด เป็นป่าเห็ดนางรมเห็ดหูหนูสินะพี่น้อง ได้แม่สิมาปีนึงหรือเที่ยนึงหรือสองเที่ยนี่ล่ะ พุ่นน่ะมันดอกน้อยๆปล่อยไว้หั่น ปีละเที่ยหรือสองเที่ยพี่น้องสิมาป่านี่นะ บ่เกินสองเที่ยมันไก่ หุ่น อืม อืม ได้ไม่เศร้าแหบๆเราปีนขึ้นภูนี่มันเป็นภูสูง ออกไปทางคูนก็เป็นหนทาง อืม นี่ป่านะพี่น้องป่าใหญ่ ป่ากว้างกว้างบ่กล้าเข้าไปไกลย่านหลงทางออกมา หาเก็บอยู่น้ำตีนเขามันนี่แหละพอได้เก็บอยู่เด้พี่น้อง แต่หันดอกน้อยๆเพิ่นฮอดแต่สิออกเนาะ อืม แต่พอเก็บได้อยู่ดอกแล้ววะ อืม อืม ดอกเด้งเด้งดีดีพี่น้องแข็งแข็งเด้งเด้ง อืม เห็ดป่าธรรมศาสตร์ กินแซ่บกินนัว แต่ว่าสิได้เต็มตาบ่มื้อนี้ <laughs> ป่ามันกว้างพี่น้องป่านี่กว้างอีหลี บ่กล้าย่างขึ้นไปสูง กล้าย่างขึ้นไปพู้นมันจะเป็นป่าสูงๆลงไปพู้นย่านออกมาบ่ถืกรถ ลืมสวัสดีพี่น้องมาเด้อเก็บเห็ดหูหนูยายเม กลางป่า จักสวัสดีบ่จักสวัสดีมันลืมข้าวพี่น้องมันหนาว <laughs> หูหนู หนาวมาหาเลาะเบิ่งเห็ดอีโมกิอีหยังโนกิโมกิโทษพ่อมันแหละมันบ่ได้ออกพี่น้อง ออกแต่เห็ดหูหนูนี่แหละนี่ เห็ดหูหนูหูแมว ดอกใหญ่ๆ มันหูสร้าง จนเน่าๆแล้วก็มี เดี๋ยวบ่เน่าก็เอา ไปเก็บฟังมันเลย จักดอกสองดอก จุ่มยังนะ ปุ๊บ นะยังอ่อนๆอยู่ เก็บเอาดอกได้เก็บได้เนาะพี่น้อง บ่ได้มากกับปีหน้าพุ่นแล้วจังสิได้มาเก็บเพิ่นบัดนี้ เห็ดหูหนูมันใหญ่ซ่าพี่น้อง สัวสิใหญ่ ปีต่อปีบ่ได้เห็ดหูหนูป่านี่บ่คือจังเห็ดหูหนูปลูกเด้ ตามเบิ่งในข้อมูลดอกว่า <laughs> พี่น้องยายแม่อยู่เทิงภู พูนลุ่มถึงกับหนทาง หนทางหลวง กล่องซองลงไปเห็นเบิดพุ่น ย่างขึ้นมาตั้งไก่ บ่มีเห็ดเบิด บ่มี ไปเบิ่งป่าพุ่นบ่มีก็สิออกไปหารถล่ะ ถ่ายวิวสู่เบิ่งพี่น้อง <laughs> บ่บ่พอเห็ดถ่ายวิวสู่เบิ่ง มาเห็ดป่านี่บ่ค่อยเห็นพี่น้องย่างจนขาล้าปางซังถ่ายวิวไปนำ เลาะไปนำ บ่ค่อยมีมาป่านี่ มันมีอยู่หัวแต่สิออกนะพี่น้องเอาง่ายๆเนาะ บ่มาบ่ค่อยมี มันหัวแต่สิออกน้อยๆหนึ่ง พอเก็บยากนี่ ต้องมันอยู่สูงอยู่ทั้งภูปีนบ่ไหวพี่น้องจ้ะ ปีนบ่ไหวมันสูง บ่ได้เห็ดเด้พี่น้องมื้อนี้บ่ได้เห็ดเพราะปานใด ถ่ายแต่วิวป่าเนาะพี่น้องเนาะ งามนี่ป่านี่เนาะ แต่หันเห็ดบ่ค่อยมีพี่น้อง มันก็หมู่บ้านคน ย่างมันพุ่นบ่มีก็ออกไปเนาะพี่น้องต่างมาดูดอากาศ <laughs> สูบอากาศ ดอกน้อยๆเจ็บ เสียเอาเต็มตาว่าซั่นบ่ไหวมันปีนภูบ่ไหวพี่น้องได้ซ้ำนี่ละมื้อนี้ เออ บ่ไหว ว่าสิให้ได้เต็มตามันบ่เต็มดอกติมันปีนภูไหวมันสูงพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเบิ่งซอง Melly Happy พี่น้องจ้าได้สมควรแล้วล่ะพุ่นน่ะป้าน่ะ ออกไปหารถแล้วบัดที่นี่ อืม ได้ บ่ได้เต็มตาดอกได้ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วจ้ะ ดอกใหญ่ ธรรมดาก็ดอกใหญ่ดอกน้อยแล้วเนาะพี่น้องบ่เสมอกันดอกเห็ดหูหนูออกก็เด้ ล้างแล้วก็ไปพึ่งไว้ล้างมันแล้วก่อนจ้ะ อืมล้างแล้วพี่น้องได้ตั้งหลายพุ่นนะ